ขาย
เอาไปขายบ้านขายของห้าง
อันนี้
เออขายของห้าง
วิธีใส่แมสที่ถูกต้องนะคะ
มึงอย่าเพิ่งขายตอนนี้เด้อโลละห้าบาทเอง
ว่าเอาไปขายคุย
ซ่อนบ่มีวะ
มากินข้าว
เฮ้ย
พี่วุฒิ
ไม่ใช่ อร่อยไหมล่ะ เฮ้ยจิ้มอันนั้นดีกว่า อันนี้ไม่แซ่บ เมื่อกี้จิ้มอันนี้ พอจิ้มแล้วบอก
พี่เหี่ยวไม่สบายนะต้อง
ใส่แมส
ใส่ไอ้หน้าผากอะ
หน้าผากไม่สบาย
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ย
อืมไอ้ที่ใส่หน้าผากอะไอ้
เออ เจเอแปะลดไข้
เดี๋ยวลดไข้อะไรเงี้ย
กินแล้วบอก
ไม่หิว
เขากินกันหมดแล้ว
จะกินอ่ะ
จะตินกินแล้ว
นี่เอาแก้วเลยฉาบมาทำไมนี่
ไหน
เหมือนลิงเนาะเขา
อ้าว
ก็เนี่ยหัวหน้าลิงลพบุรี
เก็บไว้ให้มึงใช้อ่ะ
เออมึงยกเข้าบ้านหน่อยคนมาเหยียบสองสามรอบแล้ว
โอ้
ก็เลยว่าเออให้มันตัดออก
อ๋อไอ้เต้นั่นนะ
กินข้าวเที่ยงค่ะ
เต้น่าจะเอาเล็กแข็งแก
ตอนบ่ายโมงครึ่ง
กินข้าวบ่ายไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ข้าวบ่าย
เช้า
ช่างเอียมไม่ดูแลเมียเลยเมียเกงขาดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออโอ๊ย
โอ้ พัดลมกินตูด
พัดลมบาดตูดแล้ว
นี่อะไรไปซื้ออะไรใบพัดตัว
เออ วิ่งไปซื้อมาดีไหม
ฮะ
เออ
พัดลมหมุนเร็วมาก
เย็นไหม
อะไรวะขายวันเดียวเงียบเลย
เดี๋ยวซื้อพัดลมอันนั้นน่ะ พันกว่าบาทอ่ะ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่มาก
มันเสียพัดลมร้านรับแรง
กินแบบไม่ต้องใช้ช้อน
ข้าวเหนียวติดมือ เหนียวเหมือนลิงมากเลยอ่ะเอาออกไป
หัวหน้าลิงลพบุรี เออ
อ๋อนี่เหรอที่ไปยกพวกตีกัน
ใช่ <laughs> นี่หัวหน้าแก๊ง
โอ้ รับไม่ได้เลย
ลิง ลิงกินข้าว ลิงกินลาบ
ลิงกินข้าว ลิงใช้ช้อนไม่เป็นนะลิงอ่ะ
อืมอย่าใช้มือเลย
No.
ใช้ เฮ้ยห้ามใช้ช้อน
No.
โรคกำลังระบาดต้องรู้จักใช้ช้อน
มึง ตกลงแกลาบเนื้อหรือลาบผักชีวะ
เนื้อแหละ ของใคร
ของจ๊จ๋า
ทำไมนี่ทำไมนี่
อ้าวอีสานใต้ดำแตง